สวัสดีครับ พบกับรายการ Technical Focus กับผมคณฆัส จิรเสวีนุประพันธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ วันนี้วันที่ 1 มิถุนายน 2566 นะครับ เราไปดูการในเรื่องของแนวโน้มตลาดเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราวางแผนกันไว้ตรงกันหรือใกล้เคียงกันหรือไม่นะครับ แล้วก็แนวโน้มตลาดในวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับ set เอ็กซ์เมื่อวานนี้สิ่งที่เรียนให้ทราบไปนะครับ เรื่องของแท่งเทียนนะครับที่เป็นลักษณะ closing back นะครับ closing back line นะครับ แล้วก็ให้น้ำหนักนะครับ ก็คือเลือกต่ำกว่าเส้น MA 10 ลงมานะครับ ก็คือให้น้ำหนักอ่อนตัวลงนะครับ set เอ็กซ์เมื่อเห็นเช่นนั้นเขาจะอ่อนตัวลงไว้ให้นะครับ และกดดันนะครับ สิ่งที่วางตัวเลขไว้นะครับ ของผมวางไว้แถว 1527/1518 นะครับ เลขที่ออกนะครับเขาทำยอดต่ำไว้ที่ 1521 นะครับ ห่างไป 3 จุดนะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ แรงกดดันนะครับ ส่วนหนึ่งมาจากของทางเรา ส่วนหนึ่งมาจากของตลาดนะครับ ของทางเราที่ใช้นะครับในข้อ A นะครับ ก็มีพวกพลังงานนะครับ ก็คือกดพวกปตท. ท็อป EA นะครับ แล้วก็ของตลาดเขาอาจจะใช้อีกชุดหนึ่งนะครับ ส่วนการประคองนะครับ การประคอง set นะครับของทางเราใช้ CPO MTC แล้วก็ Delta นะครับ ของตลาดเขาอาจจะใช้อีกชุดหนึ่งนะครับในการ ผลักดันประคองไว้ให้นะครับในช่วงของตอนท้ายตลาดนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับในส่วนของตัว SET Index ในวันนี้นะมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้างนะครับเราก็ไปดูแท่งเทียน แท่งเทียนเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ แท่งเทียนเป็นลักษณะเป็น ตัว closing ไว้ มารุบสุ closing ไว้มารุบสุนะครับ ก็คือ ตัวแท่งเทียนอ่อนตัวลงนะครับ แต่เวลาปิดนะครับปิดระดับสูงของวันนะครับ แต่ว่า set ยังติดลบนะครับ ท่านจะเห็นนะครับ set ยังติดลบ คราวนี้ท่านวงกลมนะครับก็คือ เมื่อ 2 แท่งนะครับใช้ 2 แท่งล่าสุดนะครับแท่งทึบแดงนะครับที่อ่อนตัวลง แล้วก็เมื่อวานนี้นะครับแท่งเขียวนะครับหรือแท่งขาวนั้น ขึ้นมาปิดนะครับอยู่ใกล้ๆบริเวณระดับใกล้ๆบริเวณปิดของระดับก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็วงกลมไว้นะครับแล้วก็ท่าน bending ดูนะครับก็คือการประสานดูนะครับท่านจะได้ค่าอยู่แถวเขาเรียกว่า high wave หรือว่า เป็นลักษณะ high wave หรือบางท่านใช้คำว่า doji star นะครับเพราะว่ามันตัว body เขาเป็น body ขนาดเล็ก แล้วก็มี shadow ทั้งสองข้างนั่นเองนะครับพวกนี้อยู่ในตระกูลของ volatile นะครับเมื่อเป็นตระกูลของ volatile หรือว่าความผันผวนนั้น จึงเป็นที่มาที่ไปนะครับว่าถ้าอย่างนั้นผมใช้กรอบแนวรับเดิมกับแนวต้านเดิมเป็นหลักก่อนนะครับโดยให้น้ำหนักในการพิจารณาตามแนวรับก่อนนะครับเมื่อพิจารณาตามแนวรับนั้นของผมก็ไม่เปลี่ยนเรื่องของแนวรับนะครับใช้157 1527/1518ทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับแล้วก็แนวต้านนั้นผมใช้ตัวเลขแถว1 1541/1548ทำหน้าที่เป็นแนวต้านไปนะครับเมื่อเราตีโจทย์ดังกล่าวไปอยู่ที่ SET 50 จะได้ค่า เท่ากับเท่าไหร่นะครับตัว SET 50 นั้นเมื่อวานนี้เขา อ่อนแรงกว่าเมื่อเทียบกับ SET Index นิดหน่อยนะครับแต่ว่า ตัวมูลค่าการซื้อขายของ SET 50 นั้นเขาไปโผล่อยู่แถว ตัว 10 อันดับแรกใช่ไหมครับท่านจะเห็นนะครับว่า 10 อันดับแรกของตัว SET 50 นะมีการสร้างมูลค่าการซื้อขายโดยรวมเขาอัดขึ้นมาบางตัวนะครับก็ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องของ flow ในส่วนของ MSCI บางตัวนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นนะครับตัวเลขของ SET 50 จะได้ค่าอยู่แถว 920 นะครับ slash 913 ยังคงทำหน้าที่เป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านใช้ตัวเลขแถวผมใช้ขยับแนวต้านลงมาเล็กน้อยนะครับอยู่แถว 930 slash 936 นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับข้อสรุปมันคืออะไรนะครับข้อสรุปนั้นการเกิดเป็นตัว closing white มารุบสุนะครับเมื่อท่านเป็น bending 2 แท่งนะครับ bending เข้ามานะครับก็ท่านจะได้ค่าอยู่ที่ high wave นะครับ เป็นลักษณะ volatile หรือว่าผันผวนนะครับเมื่อมีความผันผวนนั้นให้น้ำหนักด้านไหนก่อนนะครับผมเลือกที่จะพิจารณาตามแนวรับก่อนนะครับแล้วก็ค่อยพิจารณาในส่วนของแนวต้านนะครับแนวรับผมใช้ตัวเลขเดิมนะครับแถว 1527/1518 แล้วก็แนวต้านใช้ 1541/1548 นั่นเองนะครับมาดูกันในหน้าถัดไปนะครับเมื่อนำ SETX นั้นไปเทียบกับผู้เชี่ยวชาญในส่วนของ Time Frame แต่ละคนนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ผมขอเริ่มต้นจากคนที่เล่น Day Trade ก่อนนะครับคนที่เล่น Day Trade นั้นท่านกับผมตัวเลขแนวรับแนวต้านน่าจะใกล้เคียงกันนะครับเหลือแต่การสร้างเงื่อนไขนะครับวันนี้ผมสร้างเงื่อนไขก็คือ ตัวเนื่องจากเขาเป็น High Wave หรือ volatile นะครับดังนั้นผมควรจะต้องให้น้ำหนักในเรื่องของการพิจารณาตามแนวรับเป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็ส่วนแนวต้านผมใช้ตัว step นะครับมาดูการในส่วนของคนที่เล่น weekly chart นะครับ weekly chart นั้นของท่าน วันนี้จะเป็นวันที่แท่งที่ 100 นะครับจากต้นปีนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับเป็นแท่งที่ 100เราได้เดินทางมา 100 แท่งแล้วนะครับดังนั้นการต่อรองราคานะครับก็ยังเป็นการต่อรองราคาแบบเคี้ยวๆต่อไปนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว Set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่นmoving average นั้นเป็นอย่างไรนะครับเนื่องจากผมเล่นเพียงแค่ 3 เส้นนะครับเส้น 10 เส้น 50 แล้วก็เส้น 200 ในช่วงของ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับท่านก็จะเห็นว่าคนที่เล่นเส้น 10 นั้นเป็นการพิสูจน์สูตรของตัว เส้นใช่ไหมครับก็คือดันขึ้นมานะครับแล้วก็ตัว body เป็นตัว body ขนาดเล็กที่ไม่แข็งแรงนะครับได้แจ้งไปนะครับเมื่อมีอะไรตุกติกแล้วก็ค่อยกดเขาลงนะครับมาเท่ากับว่าเขายังเรียงเส้นอยู่นะครับเส้น 10 เส้น 50 เส้น 200 ยังคงทำหน้าที่เป็นแนวต้านปกติก่อนนะครับ ของท่านก็ปัจจุบันอยู่ใน wait and see อีกทีหนึ่งนะครับดูซิว่าถ้าทำตัวดีขึ้นแล้วเดี๋ยวไปดูที่ body อีกทีหนึ่งว่า แท่งเป็นลักษณะแบบไหนนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของตัว Set Index นั้นเมื่อเทียบกับคนที่เล่น ตัว Momentum Indicator นั้นเป็นอย่างไรนะครับ Momentum Indicator นั้นคนกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้พิสูจน์สูตรนะครับในส่วนของการ test ด้านบนท่านจำได้ใช่ไหมครับว่าตัวเลขที่ Set Index test บ่อยๆนะครับก็คือแถว 1,541 นะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ไม่ผ่านแล้วก็ค่อยกดเขาลงนะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นก็พอจะรู้ว่า ตัวที่กระจุกตัวอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนปัจจุบันของท่านเป็นลักษณะของการหาจุดกลับตัวของแท่งนั่นเองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ยังไม่ถึงขั้นกลับตัวนะครับเป็นลักษณะของความผันผวนอยู่ก็เลยพิจารณาตามแนวรับเป็นหลักนะครับมาดูกันนะครับสำหรับคนที่เล่นการศูนย์เป็นหลักนะครับแล้วก็สกรีนหุ้นเข้ามานะครับส่วนหนึ่งมาจากของทางเราที่ เลือกเข้ามาแล้วก็ส่วนหนึ่งมาจากของตลาดนะครับมาดูกันนะครับในส่วนของ volume analysis นะครับ volume analysis นะเมื่อวานนี้ ท่านจะเห็นนะครับว่าเขา ใช้ 90,000 ล้านใช่ไหมครับแต่ 90,000 ล้านนั้นถ้าท่านพิจารณาในส่วนของ 10 ลำดับแรกนะครับปาเข้าไปเกือบประมาณ 40,000 ล้านได้ แล้วก็ภาพโดยรวมอยู่ในเลนจ์ประมาณ 50,000 โดยประมาณนะครับดังนั้นถ้าเป็นไปได้ตัวมูลค่าการซื้อขายนะครับโดยปกติแล้ว 90,000 ล้านเป็นระดับ peak zone นะครับ วันถัดๆไป volume จะค่อยๆลดลงโดยธรรมชาติของเขานะครับมาดูกันนะครับในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับก็เมื่อวานนี้มีหมุนเข้ามาใน sector ขนาดกลางขนาดเล็กเหมือนกันนะครับท่านจะเห็นว่าหุ้นที่แอบขึ้นจะเป็นพวก MAI ใช่ไหมครับแล้วก็Finance บางส่วนนะครับอิเล็กทรอนิกส์นิดหน่อยนะครับแล้วก็มีตัวของ Commerce นิดหน่อยนะครับที่ดันขึ้นนะครับก็มี AS ซันยงนะครับMASTER BA นะครับ COM7 แล้วก็ SAWAD เป็นต้นนะครับแล้วก็กดบางส่วนลงนะครับพวก IVL TU KTC นะครับอนันต์ DCC ปูนกลางพวกนี้คอยกดไว้ให้นะครับใช่ขอบรรทัดเดียวนะครับกรอบในการพิจารณาก็เลยตัวเลขไม่เปลี่ยนนะครับใช้ 1527/1518 แล้วก็แนวต้านใช้ 1541/1548 นะครับเมื่อนำตัวเลขดังกล่าวนั้นมาสร้างเป็นกลยุทธ์ทำอย่างไรนะครับสำหรับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้น้อยกรอบในการ trading ของท่านเป็นลักษณะต่อรองราคาในกรอบที่กำหนดนะครับสำหรับคนที่ชีวิตนี้ยอมรับความเสี่ยงได้มากนะครับเหมือนเมื่อวานนี้ถ้าท่าน short ลงมาแล้วก็ค่อยดันเขากลับนะครับเมื่อเปิดตลาดแล้วยังเป็นลักษณะของการติดลบอยู่นะครับก็ยังมี room ให้ท่าน short นะครับแต่ว่าถ้า short ไม่เป็นไม่เอานะครับแล้วก็ส่วนแนวต้านใช้ตัวเลขเดิมนะครับมาดูการในเรื่องของหุ้นนั้นเป็นอย่างไรนะครับตัว เมื่อวานนี้เราดันด้วยตัว BBIK ขึ้นมาใช่ไหมครับในส่วนของเมื่อวานนะครับแล้ว ดันขึ้นนะครับในส่วนของ BX วันนี้นะครับก็จะเป็น 48/50 นะครับส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 42.5 นะครับถัดมาเป็นตัว COM7 นะครับอยู่ในช่วงที่สำคัญนะครับเพราะอยู่ในช่วงที่กำลังจะเบรกเส้นตัว downtrend นะครับเมื่อเบรกขึ้นไปนะครับตัวเลขถัดไปอยู่แถว 30.50/32 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 27 นะครับถัดมาเป็นตัว MASTER นะครับราคาหุ้นนะครับอยู่ในช่วงที่ กำลังจะเบรกตัวกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปหนึ่งขึ้นมานะครับรวมในการพิจารณาอยู่แถว 84.25/86.75 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 78 นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับตัวของSAWADนะครับราคาหุ้นมีภาพของ Technical Rebound นะครับรวมในการขึ้นอยู่แถว 57.5/58.75 ส่วนแนวรับไม่ควรย้อนกลับมาต่ำกว่า 53.50 บาทนั่นเองนะครับวันนี้ผมคณะคาจิระเสวีนุพันธ์ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้เดี๋ยวเชิญพบรายการ The Strategist ในช่วงถัดไปนะครับสวัสดีครับ